แต่พอเอามานกแข่งเป็นนกที่ไม่ร้องที่บ้านอัยการ
นกเดิมพันอะไปสนามมันจะรู้งานอะนกเก่งๆหลายตัวนะผมเห็นนิสัยอย่างนี้มาเยอะนะ
ครับ
อยู่บ้านจะนิ่งๆออกเพลงสามเพลงสี่
อืม
แต่ไปสนามนี่แม่งคนละตัวเลย คนละเบอร์เลย
เพลงลบมันไม่ใช่เพลงนี้
นะครับ
อัยการอยู่นี่เหรอครับ
เนี่ยอัยการ
นี่ที่นอนอัยการ
จะอยู่แบบเงียบๆครับ อัยการรักสงบ
เขาจะเปิดผ้าตอนไหนครับเนี่ย
ปกติมันเปิดแล้ว
เอาละครับขอขอ
แต่ทีนี้
ขอชมความ
ระวังกล้องนกเขาเล่น
อัยการบอกมาถ่ายถึงที่ฉันไม่ร้องให้เห็นหรอก หน้าที่ฉันคือร้องในสนามเท่านั้นเขากลัวกล้อง
อาทิตย์นี้ก็ไปแข่ง
กล้องก่อน
เขาเห็นกล้อง
อาทิตย์นี้ก็ไปรามหกแปด
ฝากติดตามผลงานเจ้าอัยการด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง
พอแล้วมันตื่น
นกเบอร์ดีเลย
ปิดปิดผ้านะครับ
เขาตื่น
มิตรภาพติดปีก